จะพูดถึงความ ปลาบปลื้มปิติ มันก็มากอยู่นะ มันไม่สามารถที่มันจะออกมาเป็นคำพูด เราได้เห็น ความสามัคคี ของคณะสงฆ์เองก็ตามจากวัดพระธรรมกาย จากวัดบทบน จากทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะ จะได้ไม่เห็นความศรัทธาของญาติโยม ที่มีต่อพระคุณหลวงปู่ เราไม่คิดว่า จะมีญาติโยมศรัทธาหลวงปู่ได้มากมายขนาดนี้ ที่จะหลั่งไหลมาณสถานที่แห่งนี้ปลาบปลื้มปิติ ที่สุดจนไม่สามารถจะจะ ออกเป็นคำพูดได้ ถือว่ามากเลยทีเดียว อันดับแรกต้องบอกอย่างนี้ว่า แผ่นดินแห่งนี้ เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เป็นแผ่นดินที่ได้พระคุณหลวงปู่เนี่ย ได้บรรลุวิชาธรรมกาย ถามว่าวัดทั่วประเทศไทย กี่พันวัดที่หลวงปู่ ไม่ได้ไป ทำไมจะต้องมาเป็นที่วัดบทบนแห่งนี้ ใช่ไหม ความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ ได้รับการพลิกฟื้นจากที่ทรุดโทรมเนี่ย ได้เข้ามาสู่การที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะเป็นแหล่งเรียนรู้ต่อไป แหล่งสืบสานวิชาธรรมกายของพระคุณหลวงปู่ต่อไปในภายภาคหน้า ตราบชั่วลูกชั่วหลาน ตลอดกาลและนาน ทุกภาคส่วน นะที่มีส่วน ร่วมทำให้กิจการของพระศาสนาเนี่ยผ่านพ้นไปได้ดี เริ่มตั้งแต่นะบูรณปฏิสังขรณ์ อุโบสถบรรลุธรรมของพระคุณหลวงปู่ เป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารไทยธรรมต่างๆเป็นเจ้าภาพร่วมบูรณปฏิสังขรณ์และที่สำคัญ ทีมงานทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมทำให้กิจกรรมนี้ ได้เกิดขึ้น ก็ขออำนาจผลบุญในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ จะคิดสิ่งประการใดก็ตาม ที่เป็นไปชอบที่ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จเป็นอัศจรรย์เทอญ ก็ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีเทพพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ด้วยความเคารพความศรัทธา ในองค์ หลวงพ่อ ที่มีเจตนาที่ดี ในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และมาเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้พระคุณหลวงพ่อ ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในพระศาสนา ขอให้หลวงพ่อมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ อยู่คู่กับศาสนา ตราบนานเท่านานครับ